สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับผมก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผม1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับช่องอ้ายพาเพลินนะครับเพื่อที่จะหา สิ่งดีๆนะครับผมมารีวิวทุกท่านให้รับชมกันนะครับแล้วก็ มีอะไรที่แบ่งได้ก็จะแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว วัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ นะครับ ที่ผมลงไปนะครับผมน่าจะ 2-3 EP ได้นะครับผมเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์นะครับก็มีผู้ที่สนใจ มากมายกันเลยทีเดียวนะครับติดต่อมานะครับแต่ละวันนะครับก็หลายท่าน มากเลยนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณมากนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับแต่วันนี้นะครับจะเป็น EP พิเศษนะครับจะพามาดูภาพรวมกันนะครับภาพรวมของ วัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยนะครับว่าผมมีอะไรบ้างนะครับณตอนนี้นะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็น รุ่นครบ8รอบของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยนะครับ อายุ 96 พรรษา นะครับณตอนนั้นนะครับต้องบอกเลยนะครับรุ่นนี้ เป็นพระหลักนะครับเป็นวัตถุมงคลพระหลักเลยนะครับนี่รุ่นนี้นะครับ8รอบนะครับลองสังเกตดูพระเกจิหลายๆรูปนะครับ8รอบราคาจะแรงเกือบหมดทุกเกจิเลยนะครับลองสังเกตดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดจะน่าจะเป็นหลวงพ่อพัด นะครับผมหลวงปู่ทิม นะครับ แล้วก็ อีกหลายเกจินะครับผมลองไปเซิร์ชหาดูข้อมูลดูนะครับผมและช่วงนี้เป็นช่วงกระแสหลวงปู่หงแรงนะครับเลยทำให้วัตถุมงคลแต่ละรุ่นนะครับแพงไปด้วย นะครับแต่ตอนนี้นะครับ รุ่น8รอบเนี่ยราคายังสามารถจับต้องได้เพราะว่ายังอยู่ในหลักพัน หลักพันต้นๆนะครับ ถ้าตามรอยนะครับผมอันนี้ที่เขาพูดกันนะกลัวจะตามรอยรุ่นขุดสระซึ่งเนื้อทองแดงณตอนนี้นะครับขุดสระไป ราคาไป20,000 ไปปลายแล้ว นะครับ รุ่นขุดสระนะราคา 20,000 ไปปลายแล้วนะครับผม ส่วนรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น8รอบที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับเนื้อทองแดงผมจะไม่เอามาอีกแล้วนะครับเนื้อทองแดงผมไม่เอามาแล้วนะครับ เพราะว่าเก๊ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ดูยากด้วยนะครับ ดูพลาดไปนี่ชีวิตเปลี่ยนนะครับเอาเงินแท้ไปแลกของเก๊อันนี้ก็ไม่เอานะครับช่องอ้ายพาเพลินไม่มีนโยบายแบบนั้นแน่นอนนะครับผมหามานะครับทุกท่านได้ไปก็ต้องได้ของดีเช่นกันนะครับ ผมก็เลือกเข้ามานี่ผมก็คัดเหมือนกันนะครับก็เหมือนผมมาบูชาเองมาเช่าเองนะครับแล้วทุกท่านก็ คงคิดแบบผมแหละนะก็คงคิดแบบผมว่าเอามาก็ต้องอยากจะได้สวยนะครับแต่ผมก็จะพยายามคัดมาเท่าที่สวยได้เพราะว่า เหรียญนะครับค่อนข้างที่จะ นานนะครับ10 ปีแล้วนะทุกคนเนี่ย8 รอบเนี่ย10 ปีแล้วนะครับผมสร้างเมื่อปี 2556 นะครับ ก็มีหลายท่านน่าจะถูกลอตเตอรี่กันบ้างนะครับถูกหวยกันบ้างนะครับในปีพ.ศ. 2556 นะครับอันนี้จะสร้างปี 2556 นะ รุ่น 8 รอบเนี่ย นะครับ ก็มีหลายท่านถูกกันไปนะครับผมก็แสดงความยินดีด้วย ก็มาเช่าวัตถุมงคลผมเพิ่มนะครับตอนนี้ก็จะหมดอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เตรียมส่งนะอันนี้เป็นของคุณเฟิร์น นะ จากนครสวรรค์ก็ต้องขอขอบพระคุณ มากเลยทีเดียวนะครับที่สนับสนุนนะครับมาโดยตลอดนะครับอันนี้เตรียมแพ็คนะครับก็เท่ากับว่า8รอบนะครับก็เหลืออยู่6เหรียญ6กล่องนะครับเหลือประมาณนี้แล้วนะครับ หาแทบไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับอันนี้ผมคือที่ได้มานะครับต้องบอกตรงเลยนะครับก็คือได้มาจากศิษย์หลวงปู่อีกทีหนึ่ง นะครับซึ่งที่เขาอันนี้ที่เขาเล่าให้ผมฟังนะครับเขาก็ไปเอามาจาก พระลูกวัด นะครับที่เป็นศิษย์หลวงปู่หงอีกเช่นเดิมเช่นกันนะครับ จนเขาปล่อยวัตถุมงคลตอนนี้แทบจะสร้างวัดได้แล้วนะครับที่เขาบอกมาแบบนี้นะอันนี้ผมก็เล่าสู่กันฟังนะครับได้มาข้อมูลแบบนี้นะครับก็คือจะได้สภาพนอนกล่องแบบนี้เลยคือเดิมๆทุกอย่างเดิมๆหมดเลย นะครับแต่เนื้อสำริดผิวเขาจะเปลี่ยนไวกว่าเนื้อทองแดงอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะ แล้วอย่างโค้ด การตอกโค้ดก็อาจจะ บางกว่า ทองแดงนะครับด้วยความที่ผมสงสัยนะครับแล้วก็ต้องเอามาแชร์ความรู้ให้กับทุกท่านนะครับ เอามาแชร์ความรู้ทุกท่านที่ทำไมโค้ดถึงตอกจางนะครับเขา เนื้อสำริดจะไม่ตอกลึก นะครับเขาจะไม่ตอกลึกจะมีแค่บางเหรียญนะครับบางเหรียญตอกลึกก็จริงแต่ก็อาจจะ ไม่เข้าไม่ลึกนะ เข้าไม่เต็มนะครับ จะเข้าไม่เต็มแต่ทองแดงลองสังเกตดูได้นะครับจะค่อนข้างแบบ โค้ดอาจจะใหญ่หน่อยนะครับโค้ดตรงนี้นะตรงนี้ นะครับ แต่ สำริดนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยเอ๊ะทำไมโค้ดถึงดูเล็กดูบางดูจางอะไรเงี้ยนะไม่ต้องสงสัยเลยนะตรงนี้เป็นตัดจุดทิ้งออกได้เลยนะครับตัดทิ้งได้เลยว่า เก๊หรือแท้นะครับแต่การันตีไม่ได้เลยนะครับจะตรงโค้ดนะจะการันตีไม่ได้ นะครับว่าแท้หรือเก๊นะครับผมแต่โดยรวมนะครับเนื้อสำริดจำไว้นะเป็นเนื้อแข็ง อันนี้ผมลองไป สอบถามกับ ผู้รู้ในกลุ่มจำนวนน่าจะ 30,000 หลักแสนกลุ่มแสนผมไปถามหมดเลยนะครับเพื่อที่จะ เคลียร์ทุกข้อสงสัยสำหรับท่านที่สงสัยนะ แต่หลายท่านเช่าไปก็ไม่สงสัยกันนะครับส่วนมากผมก็จะบอกก่อน นะผมก็จะต้องบอกก่อนให้สิ้นสงสัยนะครับ และก็ตกลงรับเช่าบูชาก็คือการจบสิ้นเท่านั้นนะครับแต่ผมก็ยังรับ ประกันตลอดชีพนะครับผมสำหรับท่านใดที่เช่ากับผมไปนะครับนี่คือเหรียญ8รอบนะครับผิวจะเห็นไหม แต่เหรียญจริงสวยนะ ถ้าเกิดใครได้ไปนะครับแนะนำนะครับผมให้เลี่ยมเก็บผิวนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ล้างผิวนะถามว่าล้างได้ไหมล้างได้นะล้างก็จะใสเลย นะครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าผมเคยมีวัตถุมงคล รุ่นหนึ่งนะครับผม ก็ราคาหลักพันนะครับก็ไปล้างผิวนะ สุดท้ายผิวใสนะครับผมเซียนส่องนะครับอ้าวไปล้างผิวมาราคาตก นะครับเขาบอกว่าถ้าผิวสภาพเดิมอะ รับเต็มราคาโอ้โหผมเสียดายมากเลยนะครับใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้บ้างนะครับล้างเนื้อล้างผิวนะครับแล้วราคาตกอย่าไปล้างนะครับแบบนี้เดิมๆดีสุดนะครับเดิมๆดีสุดเลยนะครับนี่ด้านลงด้านหลัง อย่าไปล้างนะครับผมแนะนำอย่าล้างเด็ดขาด นะ นี่ก็เป็น รุ่น8รอบ นะครับ นี่นะก็เหลืออยู่6กล่องนะครับ ก็จะหามาเพิ่มได้อีกเปล่านี้ผมไม่รับปากนะครับส่วนมีดหมอนี่ มาเพิ่มเติมอีกแน่นอนนะครับ ตอนนี้ของยังมาไม่ถึงเลยมีคนจองไปแล้วหมดแล้วนะครับแล้วจะมีมาอีก11เล่มนะครับใครสนใจนะครับสามารถจองได้เลยนะครับมีดหมอ รุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับจัดสร้างปี 2553 นะครับแท้ทันนะครับรับประกันเหมือนเดิม นะครับนี่เห็นไหมผิวก็จะแบบนี้นะอันนี้คือผิวโดนปฏิกิริยากับอากาศนะครับถ้าพูดในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับผมเป็นธรรมดานะครับก็คือเขาเก็บแบบไม่ได้ เก็บผิวไม่ได้เลี่ยมนะครับก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมคัดมาคือจมูกเต็มร้อยนะครับสวยนะครับ โดยภาพรวมสวยนะครับในนี้ท่านอาจจะมองอู้ โอ้โหทำไมโดนหนักแต่ความเป็นจริงแล้วที่ผมดูถ้า ดูของเหรียญจริงนะครับสวยนะครับถ้าดูของจริงสวยแน่นอนรับประกัน นะครับนี่เนื้อสำริดนะสร้าง 5,000 นะครับเนื้อทองแดง สร้าง 20,000 ราคา 2,000 บวกๆนะครับ อันนี้นะครับเนื้อสำริดผมยังปล่อยในราคาเดิมอยู่นะครับ ยังปล่อยราคาเดิมอยู่แตกต่างกันแค่1,000 กว่าบาทนะครับแนะนำเก็บสำริดดีกว่า นะครับหรือกำลังไม่พอนะครับก็เก็บทองแดงได้นะครับเพราะว่าทองแดงก็มีโอกาสขึ้นเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะครับดูเหรียญพุทธยันตีนะครับอันนี้ผมได้มาแบบเดิมๆอันนี้คือใช้งานนะครับ เหรียญนี้คือใช้งานนะครับผมนี่ เหรียญพุทธยันตีแต่อันนี้เลี่ยมเก็บผิวนะครับ นี่ น่าจะสร้างหมื่นกว่าเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ ฉลองพุทธยันตีนะครับ 2,600 ปี นี่ มีเหรียญมี2เหรียญนะครับแต่ผมจะปล่อยยกคู่นะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะ นี่นะครับผมจะปล่อยยกคู่ก็เหมือนซื้อนี้แถมนี้นะครับนี่ ผมจะปล่อยยกคู่นะสำหรับ2เหรียญนี้มีแค่นี้นะไม่ได้หานะครับรุ่นนี้ ไม่ได้หานะมีเกเหมือนกันนะครับระวังด้วยนะครับมีเกนะ มีเกเขาว่าให้ต้องดูขอบตัดนะครับตรงนี้จะเฉียงขอบตรงนี้จะเฉียงของแท้นะ จะเฉียงอ่ะ ต่อไปนะครับมาดูรุ่นแรกกัน เหรียญรุ่นแรกนะครับผมโอ้โหต้องบอกเลยว่าเก๊เยอะมากเป็นเหรียญรุ่นที่เก๊เยอะมากก็คือ รุ่นแรกนี่แหละนะครับเก๊เยอะนะครับ นี่แต่นี้ผมก็ได้มา จากลูกศิษย์โดยตรงเหมือนกันนะครับได้มาแค่เหรียญเดียวก็คือผมจะมาทำเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นี่ ด้านหลังเป็นพระแม่โพธิ์ศพนะครับนั่นนี่ตรงนี้จะเป็นยันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญไม่นิยมนะครับก็บอกกันตรงๆนะครับไม่นิยมนะครับผมไม่นิยมนะครับเพราะว่า ถ้าเหรียญนิยมนะครับจะตอกหงอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับจะตอกหงอยู่บริเวณนี้ต้องดูดีๆนะครับหงต้องชัดเจนนะถ้าไม่ชัดเจนนี่เก๊นะครับผมต้องคมชัดนะ แต่สภาพเหรียญนะครับรุ่นนี้นะครับจมูกจะเป็นตำหนิแบบนี้เลยนะครับ นี่แต่เหรียญนี้มีพี่ บูชาแล้วนะครับมีพี่ FC บูชาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อันนี้ผมก็ได้มานะครับ ช่วง หลังสงกรานต์ไม่กี่วันนะครับก็ได้ราคา500 บาทอันนี้เหรียญนี้ผมได้มา500 บาทนะครับ ก็แบ่งพี่ FC ไปนะครับบวกนิดหน่อยนะครับ600 บาท นะครับจัดส่งฟรีนะครับก็มีปิดไปแล้วในนี้ผมก็ขออนุญาตยืม พี่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะขอรีวิวสักหน่อยนะครับรุ่นแรก นะครับเป็นเหรียญไม่นิยมนะครับแต่สามารถเก็บได้นะครับเพราะว่าเก๊ก็เยอะนะครับ เก๊เยอะมากเลยนะครับต้องระวังกันนะครับขอบนี่นะครับรูห่วงให้ดูให้ดีนะครับผมนี่ต้องเท่ากันนะครับ นี่ เห็นไหมห่วงนะครับจะมี เหลือ เว้นตรงเว้นขอบนอกนะครับผมนี่ต้องเท่ากันนะครับต้องระวังหน่อยนะของเก๊เยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะที่ตอกหงนะครับ ที่ตอกคำว่าหงนะครับต้องระวังให้ดีนะครับอ่ะ ต่อมานะครับจะเป็น เหรียญเขาเรียกอะไรนะรูปหล่อหมูนะครับนี่ อันนี้ก็ พิเศษ เหมือนกันนะครับไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมนี่ เป็นหมูมหามงคลนะครับปลูกเสก9เกจินะครับปลูกเสก9เกจิเลยนะต้องบอกเลยนะครับ นี่ยังไม่รวม เกจิย่อยนะครับผมพิธี ในพิธีปลูกเสก นอกพิธียังมีอีกนะอันนี้ ที่ปลูกเสกพิธีใหญ่รู้สึกว่าจะปลูกเสก9เกจิด้วยกัน นะครับที่ร่วมปลูกเสก เป็นหมูมหามงคลนะครับ พิธีค่อนข้างใหญ่นะอันนี้ ตอกโคทอ นี่ ได้มา1ตัวนะครับผม อันนี้รู้สึกว่าราคาจองนะครับราคาจองจะอยู่ที่599 บาทนะครับผม หมูมหามงคลอุดมโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสร้างปี 2541 นะครับ ยุคต้นนะครับตอกทอนะครับเนื้อทองเหลืองปลุกเสก9เกจินะครับ หลวงปู่กองนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกหลวงปู่หงนะครับหลวงปู่อิน หลวง ปู่ทองหลวงปู่ชื่นหลวงปู่คงหลวงปู่แสง แล้วก็หลวงปู่ธรรมรังสี นะครับ ปลุกเสก9เกจิ นี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่พันต้นๆนะครับหาซื้อกันอยู่ที่พันต้นๆนะครับผมก็มีแค่ตัวเดียวนะครับ นี่ ปลุกเสก9เกจินะ รู้สึกว่าหลวงพ่อคูณปลุกเสกให้ด้วย นี่นะครับ นี่ที่เขาพูดกันนะ เป็นปลุกเสกนอกวาระหลวง พ่อคูณนะหลวงพ่อคูณปลุกเสกให้ นะครับ นี่ นี่นะครับจะส่องให้ดูปั๊บ ตอกทอนะครับ ต้องชัดเจน นี่นะครับเห็นไหมทอ อยู่ตรงฐานนะครับ นี่คืออักขระ มีแค่ตัวเดียวนะหายาก หายาก นี่นะครับ หายากจริงๆ อยู่ประมาณพันต้นๆ ล่าสุดที่ผมถามมาก็อยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ นี่ สวยงามไหมผมก็ลืมส่องนะลืมไปว่าผมมีกล้องอยู่ นี่นะครับ จะไม่ค่อยสวยนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะไม่สวยเลยต้องบอกเลยตรงๆนะครับ นี่ สวยสดงดงามนะครับผมชอบก็ปิดบูชากันไปนะครับ นี่นะครับ เหรียญยัน เหรียญพุทธยันตี พุทธ ยันตีนะครับนี่ เลี่ยมเก็บผิว แบบนี้ถือว่าสวยงามสมบูรณ์นะครับถือว่าสมบูรณ์และสวยงามนะครับนี่ แต่มีเหรียญหนึ่งนะครับที่ถูกใช้งานนะครับก็คือเหรียญนี้นะนี่คือเหรียญที่ถูกใช้งานแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมจะทำคลิปรีวิวก็ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับต้องบอกเลยว่าไม่พลาดนะครับแต่ก็มีหลายท่านพลาด นี่นะครับผมก็เหลือประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่2นะครับพฤษภาคมนะครับ2566นะครับก็ต้องชี้แจงเรื่องวันด้วยเผื่อท่านใดที่มาดูคลิปย้อนหลังจะได้รู้ว่าอ๋อนี่นานแล้วนะครับแต่ก็สามารถสอบถามได้เรื่อยๆนะ สอบถามได้เรื่อยๆสอบถามมาได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ ติดต่อโดยตรงนะครับไม่ยากนะครับติดต่อโดยตรงเลยนะครับไม่ยากต่อการค้นหานะครับผมจะมีลิงก์นะครับหรือ ถ้าเกิดท่านใดไม่มีไลน์นะครับก็สามารถโทรมาสายตรงได้นะครับโทรสั่งได้นะครับไม่ใช่ว่าต้องมีไลน์อย่างเดียวนะครับโทรได้เลยนะครับโทรสั่งได้เลยนะครับแค่ท่านแจ้งที่อยู่เท่านั้นเองนะครับผมก็มีทั้งบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็สามารถรับโอนได้ทุกธนาคารเลยนะครับผมแต่ถ้าโอนก็อาจจะ ถูกกว่านะครับอาจจะไม่มีค่าส่งนะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็มี จองกันมาเรื่อยๆนะครับนี่เตรียมส่งนะ เตรียมส่งมีดหมอนะครับผมก็ท่านใดสนใจนะครับก็ อย่าลืม ติดต่อมาได้นะครับไม่งั้นจะหมดก่อนนะครับ11เล่มนะครับผมกำลังเข้ามานะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถจองไว้ได้เลยนะครับ หรือ ถ้ากรณีท่านใดเงินยังไม่ออกก็สามารถ มัดจำไว้ได้นะครับ 30% โอเคนะครับสำหรับวันนี้อ้ายพาเพลินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับสวัสดีครับ